วันนี้พามาชมโครงการ Aestiq Thonglor จาก Real Asset คอนโดที่เรียกได้ว่าเป็นคอนโดที่โดดเด่นที่สุดในย่านทองหล่อในเวลานี้เลยค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ในถนนสุขุมวิท ห้าสิบห้า หรือที่เราเรียกกันว่าซอยทองหล่อค่ะ อยู่ติดถนนทองหล่อเลย ไม่จำเป็นต้องเข้าซอย เดินทางสะดวก และยังเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ตัวโครงการจะอยู่ห่างจาก บี ที เอส ทองหล่อประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร แต่ทางโครงการมี Shuttle Car Service ให้บริการด้วยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นเขายังมี Luxury Car Service ซึ่งเป็นรถ Tesla ให้ลูกบ้านสามารถยืมใช้บริการได้ ห้องที่มิกกี้พาชมวันนี้เป็นห้อง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ขนาด หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ ทุกๆ ยูนิตของที่นี่จะมี private lift ที่เปิดมาก็จะเจอห้องนั่งเล่นเลย สะดวกสบายและมีความเป็นส่วนตัวสุดๆค่ะ และมิกกี้จะบอกว่า private lift ที่นี่เป็นระบบ one time one unit คือลิฟต์จะขึ้นไปทีละหนึ่งชั้นเท่านั้น เท่ากับว่าเราไม่ต้องใช้ลิฟต์ร่วมกับใครเลยค่ะ วัสดุทุกอย่างที่ใช้บอกเลยว่าอยู่ในระดับ Ultimate Class ค่ะ ที่นี่ใช้ระบบแอร์แบบฝัง ทำให้เราไม่ต้องลดระดับฝ้าลงมา สามารถเปิดรับวิวกรุงเทพได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ที่นี่ตรงคอนเซปต์มาก ๆ เพราะชื่อโครงการ Aestiq มาจาก Aesthetic และ Unique มีความหรูหราและมีสไตล์ที่ต่างจากโครงการอื่น ๆ ในย่านเดียวกันมาก ๆ ค่ะ เขาใส่ใจในส่วนของ Facility มาก ๆ เลยนะคะ พื้นและผนังเป็นหินอ่อน มีการยกระดับฝ้าขึ้นประมาณ หก เมตร และ Facility ก็ยังเชื่อมไปกับ Private Lobby ซึ่งเป็นส่วนของลูกบ้านเท่านั้นค่ะ ในชั้นที่ สอง ก็จะมีห้องไว้รองรับกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Golf Simulator Private Theater และก็ Meeting Room ใครที่กำลังหาคอนโดที่อยู่ใจกลางทองหล่อ ที่นี่ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะคะ รับรองว่าไม่ซ้ำใครแน่นอน ในบริเวณชั้นที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด จะเป็นในส่วนของฟิตเนสและสระว่ายน้ำ ซึ่งทุกคนดูฟิตเนสของเขาที่เปิดรับวิวเมืองกรุงเทพแบบนี้ ทำให้เราอยากมาออกกำลังกายทุก ห้าหก โมงเย็นเลยใช่ไหมคะ และอีกหนึ่งจุดที่มิกกี้อยากนำเสนอทุกๆคนมากๆ นั่นก็คือสระว่ายน้ำของเขา ที่เขาทำโครงสร้างปกคลุมเป็นอลูมิเนียมโมเสก ทำให้มีการสะท้อนผิวน้ำและแสงของกรุงเทพได้บรรยากาศการว่ายน้ำที่ดีมากๆเลยค่ะ เขายังมีในส่วนของลู่วิ่งออกกำลังกายใต้น้ำ และมีการแบ่งพื้นที่ด้วยม่านน้ำตกสวยๆด้วยค่ะ ในส่วนของการจอดรถก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะที่นี่มีพื้นที่จอดรถถึง หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โครงการนี้เหมาะกับคนที่ต้องการอยู่อาศัยภายในทองหล่อ และได้รับความอุดมสมบูรณ์ครบครัน แต่ยังอยากได้ความเป็นส่วนตัวอยู่ด้วย และมีการออกแบบที่โดดเด่น ไม่เหมือนใครค่ะ